กราบสวัสดีพี่น้อง ว้าว ขุนช้างมาหา แม่ ขุนช้างมาหา ขุนช้าง เอ้ย ขุนช้างมาหา
สวัสดีครับ
ไปโน่น ไปโน่น
สวัสดีครับ
ขุนช้างมาหาพี่เหรอ โอ้ ขุนช้าง
สวัส
ดีครับ สวัสดีครับลูก ขุนช้าง ไม่ร้อนเหรอขุนช้าง ฮะ ขุนช้างมาหา มาหาพี่
ว่าเฮ็ดเครื่องมือ ก็เลย
อ้อมหัวอยู่พี่น้อง
อันนี้มา
ขุนช้างมาหาอ้าย มาหาเอื้อย
เดี๋ยวมาสงสัย เอ้า คือเห็นตาหน่อยเลียน
แม่กำลังปลูกผักสวนครัว เฮ้ย นี่แก้ผ้า จะอาบน้ำ เอ้า น้ำทำไมเหลือน้อยจังเธอ
พ่อไปเอามาแม่เลย
ได้จ้ะ
แม่ที่ปลูก มา เม็ดผักนั่น
อ่ะ เม็ดผัก
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ปลูกผัก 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 เดี๋ยวนี่ตาหน่อยสิกลนให้มันมาน้ำไว้พี่น้อง เดี๋ยวตาหน่อยก็สิปลูกบ้านแล้ว
สวัสดีค่ะ
อันนี้แพรว่า ฮะ ไม่มี เอามีดตอกเอา เฮียเอามีดตอกเอาเมื่อกี้ อุ้ย สวยมากเลย เสี่ยจงตอกให้ เดี๋ยว เบิ่งแพรว่าปลูก ซื้ออันนี้มาอ้อมไว้พี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อย ตาหน่อย มื้ออื่น ตาหน่อยสิมากลนมาน้ำไว้ เพราะว่าเดือน 4 ลุงใดว่าสามารถเฮ็ดได้ตามประเพณีเฮา
ที่บอกว่าสัญญาว่าจะเอากระเป๋าตังค์อ่ะ ใส่กระตังค์อ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวมารอบหน้า อ๋อ เป็นสิคะ เดี๋ยวมารอบหน้า เดี๋ยว
รอบหน้าก็ได้ค่ะ
เอ้ย สร้าง หนูได้อะไรในมือคะ
แพรว่ากำลังปลูก เอาจังลงอ่ะเธอ
อนุบาล อนุบาลเขา
ฮะ
อันล็อกนี่ที่เอาซีลาว หอมป้อม
เด้
แล้วก็ขึ้นฉ่าย แล้วก็ล็อกนี่ก็ถัดไปถัดไปเรื่อย
ผสมฝุ่นขี้งัวไปแล้วเด้พี่น้อง แพรว่าผสม
ดินอย่างดีแล้วจ้ะ
แม่นมาจากตัวผู้นี่อันนี้ สวัสดีค่ะ ไม่เอา ไม่เอา
ช็อกโกแลตนะจ้า
ช็อกโกแลตดิ
จ้า
เอาแล้ว
เอาเบียร์ไหม มีเบียร์ มีเบียร์ให้กิน
น้องทุจ้า
เร็วๆ ทุจ้า สวยๆ เร็ว เอาไปให้ไอ้หนึ่งด้วย
อื้อหือ เป็นแผงเป็นแผงเลยนะแม่
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องไปหรอกค่ะ อยู่นี่แหละค่ะ
อื้อหือ
มันอันนั้นแหละ มันยางก็พอมัน
เออ นะ ยังไม่ได้ไง ยังไม่ได้
โอ้ย มาเล่นหน้าบักละเตี้ย มานั่งนี่มา เอาเล่นหน้า แกะออก
ไปล้ม
เดี๋ยวมันออกมา มันจะเหม็น
<laughs> ปานนวลแซวว่า อย่ายิง <laughs> อย่ายิงแขวดิ <laughs> คิดแรงไหนวะ
คอยว่าเจ้ากินน้ำเด้
คิดแรงไหนวะ อย่ายิง อย่ายิงแขววะนั่น ฮะ ปานนวลว่าอย่ายิงแขวใส่มันเด้อวะนั่น แล้วคนถามว่า เอ้า พวกปานนวลหยังลุงใดคือมาปลูกในที่ตาหน่อย บ่แม่นพี่น้อง ก็คือว่าลุงใดนี่เป็นอ้าย เป็นพี่เขย เป็นนั่น กะ เฮาก็สิปลูกให้ คือว่าให้ดินมันแน่น เพราะว่าลุงใดก็สิเฮ็ดเฮือนให้ตาหน่อยนะ บ่แม่นว่าลุงใดเป็นช่างเด้พี่น้อง แล้วคนบ่ฮู้จักลุงใดก็อาจสิคอมเมนต์เข้ามานะ เพราะว่าลุงใดเทิงออกแบบเทิงหยังให้ตาหน่อยหมด เป็นดีไซเนอร์ ออกแบบสร้างบ้านโมเดิร์นอิหยังลุงใดเฮ็ดได้หมดครับผม เพราะว่าลุงใดรับเหมาก่อสร้างอยู่ แถวบ้าน แถวเสลภูมินี่ ถามหาชื่อช่างใด ก็สิฮู้จักหมดนะ นำร้านนำนั่น เพราะว่าลุงใดเฮ็ดบ้าน เฮ็ดบ้าน เฮ็ดรับสร้างบ้านนะ กะลาวก็สิ ที่อันนี้ลาวก็สิถม ลาวก็สิรดน้ำ
เรามาดูผลผลิตของเรานะ อีกเดือนเราก็จะได้เห็นผลผลิตของเราแล้ว
อีกไม่ถึง 15 วัน เราก็ได้เห็นผลผลิตของเรา เราก็มาเก็บกินเลย น้องสาว
น้องเน่สวัสดีค่ะก่อนจ้า
ว้าย ลูกสาวคอยโป้จังเลย
เน่จะอาบน้ำค่ะ บอกสิลูก
เดี๋ยวจี้สิอาบน้ำให้
อาบน้ำใช่ไหมลูก
โป้นิดนึงครับผม เพราะว่า
อาบน้ำ
หน้าเพิ่นสิอาบน้ำให้ เห็นลูกเห็นหลานเหนียว
ไปอาบน้ำก่อน
นี่พี่น้อง ว้า เสียจงไปพังต้นนั่นแล้ว นี่ล่ะ
แป้งมันอยู่นั่นละ
กับบรรยากาศบ้านๆ เฮานี่ล่ะ ยามบ่มีงานก็ออกมารดผักรดน้ำพี่น้อง เพราะว่าตาหน่อยก็อยู่ใกล้ๆ กัน อันนี้ผักหยังเฮ้
ผักชีลาว
ผักชีลาว เดี๋ยวข่อยสิก้นหลุม มาน้ำเหมือนได้เนี่ย ฮะ แปลงผักเจ้าคงสิบ่ตายดอกนะ บ่โพดน้ำ เดี๋ยวตาหน่อยก็สิถมคูขึ้น แบ่งกับลุงเวท
มี ในหั่นละ
ในถุง ในถุง โอเคพี่น้อง ก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะ เดี๋ยวจังมาเบิ่งผล
น้อยๆ เนี่ย
เดี๋ยวจังมาเบิ่งว่าผักเฮาสิขึ้นงามขนาดไหนเนาะพี่น้องเนาะ ก็คอยติดตามและเป็นกำลังใจให้กัน อีกบ่เกินเดือน 4 เนาะแพรวาเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าตอนนี้กำลังคุยงานกับลุงใดแล้ว
สิยกเฮือนจ้ะ
เออ ก็สิยกเฮือนบ่ ลุงใดว่ามันเดือน 4 กับเดือน 6 มันจังยกได้ เดือน 4 เดือน 6 ยกบ้านเนาะ ก็ตามประเพณีทุกอย่างของภาคอีสานเฮาเนาะ ถ้าเดือน 3 เดือนนั่นเพิ่นก็ว่าเนาะ ลางคนผู้เฒ่าเขาเจ้าก็ มันก็เนาะ คือว่าละ ตามประเพณีเขาเจ้า ก็คอยติดตามเนาะพี่น้องเนาะ การสร้างเฮือนสร้างทาน มันก็ต้องอยู่โดนๆ เนาะ อ่ะ โอเคครับผม ไปก่อน สวัสดีครับ